สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ วันนี้เราจะไปน้อมส่งเทวดากลับสู่สวรรค์กันนะครับ พิธีพระราชทานเพลิงศพ
พระครูเกษมปัญญาพิสุทธิ์ อดีตเจ้าวาดวัดปากแรดนะครับ เมื่อวันที่ 30 เดือนมิถุนายนพ.ศ 2567 ที่ผ่านมานี่นะครับ ผม ขอน้อมส่งเทวดากลับสู่สวรรค์นะครับ ร่วมชมไปด้วยกันครับ ครับพิธีพระราชทานเพลิงศพครั้งนี้ ก็มี กลุ่มสตรีแม่บ้าน นางรำคณะลูกศิษยานุศิษย์ได้รำถวาย ประรำพิธีด้วยนะครับ
โลกสงสาร จังพากันทรงสการบุญกุศลพลาอยู่ ได้นำวิญญาณขึ้นสวรรค์ของเทวโลกให้เจ้าหายโศกหอนเมื่อป่าปลายพ้นคุณเด้อ
พระครูเกษมพิสุทธิ์ อายุ 77 นะครับผมพรรษา 57 ณ เมรุชั่วคราวเก้ายอด วัดปากแรด ตำบลเบิกไพร อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 30 เดือนมิถุนายน พศ 2567 ที่ผ่านมานี่นะครับผม น้อมส่งเทวดากลับสู่สวรรค์ พระครูพิสุทธิ์เป็นอดีตเจ้าวาดวัดปากแรดนะครับ น้อมส่งเทวดากลับสู่สวรรค์พร้อมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมเป็นพอสังเกตนะครับผม ครับท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ สำหรับท้ายสุดท้ายคลิปนี้เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า ว่าเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับกดติดตามไว้ สำหรับท้ายสุดท้ายขอล่ำลาไปเลยครับขอคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ